ไม่ใช่เพราะจัดการเงินไม่ดี แต่เราอาจผูกพันกับเงินผิดวิธี เข้าใจตัวเองให้ลึกผ่าน สาม รูปแบบความผูกพันทางการเงิน จากทฤษฎีจิตวิทยาความสัมพันธ์ เคยสงสัยไหม ทำไมบางคนเครียดทุกครั้งที่เช็คบัญชี ทำไมบางคนปล่อยบิลกองท่วมหัวแต่ไม่กล้าเปิด ขณะที่บางคนคุยเรื่องเงินได้แบบชิวๆ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนเงินในบัญชีเลย แต่มันคือเรื่องของอารมณ์ต่างหาก ดังนั้นถ้าคุณเคยโทษตัวเองว่าเราจัดการเงินไม่เก่งเลย บางทีนักบำบัดด้านการเงิน financial therapist อาจจะไม่เห็นด้วยกับคุณก็ได้ เพราะปัญหาอาจไม่ใช่เรื่องวินัย ตัวเลข หรือบัญชีรายรับรายจ่ายที่ทำ มันคือเรื่องของอารมณ์ต่างหาก Attachment Theory จากความสัมพันธ์สู่การเงิน Kara Crosswaite Brindle นักบำบัดการเงินที่ได้รับการรับรอง เจ้าของ Crosswaite Consulting เมืองลาฟาเยต รัฐโคโลราโด กล่าวไว้ว่า เงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือเรื่องของอารมณ์ และมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่เป็นตรรกะ ไม่ว่าคุณจะอ่านหนังสือมากแค่ไหน ฟังพอดแคสต์บ่อยเพียงใด เราทุกคนก็ยังคงขับเคลื่อนชีวิตด้วยความเชื่อ ความคิด และความรู้สึกที่มีต่อเงินอยู่ดี และบางครั้งกลยุทธ์จัดการเงินที่อิงกับกฎเกณฑ์ และตารางคำนวณมักจะใช้ไม่ได้ผล เพราะมันไม่ได้แตะถึงความสัมพันธ์ของคุณกับเงิน ทั้งที่จริงแล้วเงินกับคุณก็เหมือนกับความสัมพันธ์อื่น ๆ ที่มักจะถูกหล่อหลอมจากรูปแบบการยึดเหนี่ยวทางอารมณ์ หรือ attachment style attachment style เป็นแนวคิดทางจิตวิทยาที่ใช้เพื่ออธิบายโครงสร้างบุคลิกภาพของคนเรา โดยเฉพาะวิธีตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความใกล้ชิดทางอารมณ์ ซึ่งรากฐานของรูปแบบเหล่านี้เริ่มก่อตัวตั้งแต่ในวัยทารก ผ่านความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับผู้เลี้ยงดูหลับ ทฤษฎีความผูกพันทั้งทางรัก และผูกพันทางด้านอารมณ์ ที่คิดค้นโดยจอห์นเบอร์บี้ จิตแพทย์เด็ก ช่วงปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ จะแบ่งความสัมพันธ์ออกเป็น สาม ประเภท คือ secure anxious และ avoidant ซึ่งจริง ๆ เจ้า attachment style เนี่ยก็มีการศึกษาวิจัยและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และมีการต่อยอดแนวคิดพัฒนาบุคลิกภาพนี้ทำให้มีหลายคำอธิบาย ในบางตำราก็จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ถึงหก สไตล์เลยก็มี อย่างไรก็ตาม คาร่าอธิบายว่า attachment style สาม แบบหลักๆ คือแบบวิตกกังวล anxious แบบหลีกเลี่ยง avoidant และแบบมั่นคง secure ไม่ได้แสดงออกเฉพาะกับความสัมพันธ์กับคนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงพฤติกรรมการเงินในชีวิตประจำวันของคุณด้วย หากคุณรู้สึกว่าควบคุมการใช้เงินไม่ได้ หรือแพนิคเมื่อโชคตก เธอแนะนำให้เราลองทำความเข้าใจ พิมพ์เขียวทางอารมณ์ของตัวเอง เพราะมันอาจจะช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีจัดการเงินในระยะยาวได้อย่างแท้จริง A D R A N A B Catalyst เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการของเรา การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ควรนำเงินที่ไม่ใช่แผนการเงินเกษียณมาลงทุน หนึ่ง Anxious Money Attachment ลักษณะการพูดของคนกลุ่มนี้ ฉันต้องเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ ฉันต้องรู้ว่าเงินแต่ละบาทหายไปไหน คาร่าบอกว่า หากคุณเช็คยอดเงินในบัญชีวันละหลายครั้ง แพนิคเมื่อหาเงินไม่เจอ หรือกระวนกระวายแม้จะมีเงินเก็บอยู่แล้ว คุณอาจมีความผูกพันกับเงินแบบวิตกกังวล คนที่มีรูปแบบนี้มักมองเงินเหมือนคนที่กลัวว่าจะเสียไป เช่น กลัวว่าเงินจะหายไปแบบไม่มีวันกลับมา ซึ่งมักจะมีต้นตอมาจากประสบการณ์ขาดแคลนในอดีต ที่ทำให้คุณรู้สึกกระวนกระวายใจเกี่ยวกับเงิน ผลกระทบไม่ใช่แค่ความเครียด แต่มันอาจนำไปสู่พฤติกรรมการเงินที่ทำให้เสียโอกาส เช่น รีบขายหุ้นทันทีที่ตลาดตก ไม่กล้าใช้เงินกับสิ่งที่อาจช่วยพัฒนาชีวิต เช่น การบำบัด ท่องเที่ยว หรืออบรมทักษะ เพราะคนที่มี attachment แบบวิตกกังวล มักจะมีความรู้สึกตลอดเวลาว่า ยังมีเงินไม่มากพอ ตัวเองยังไม่ดีพอ หรือชีวิตจะไม่โอเค คาร่าแนะนำแนวทางแก้ไขไว้ว่า ให้เราตั้งขอบเขตกับความถี่ที่เราตรวจสอบ หรือมีปฏิสัมพันธ์กับเรื่องเงินของตัวเอง เพราะคนที่มีความผูกพันแบบวิตกกังวล มักจะเฝ้าดูบัญชีอยู่ตลอดเวลา และระแวดระวังเกินเหตุ เธอบอกว่าลองท้าทายตัวเองดู เช่น จากที่เคยเช็คบัญชีวันละ สาม ครั้ง เปลี่ยนเป็นแค่สัปดาห์ละ สอง ครั้งก็ได้นะ เพื่อค่อยๆ ผ่อนคลายความเครียด หรือพูดง่ายๆ ก็คือทำให้ระบบประสาทของเรา รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นเมื่ออยู่กับเรื่องเงิน หรืออีกหนึ่งในวิธีที่ช่วยได้ก็คือ สร้างพิธีกรรมเล็กๆ ตอนเช็คบัญชี เช่น เปิดเพลงเบาๆ ที่ทำให้ใจเย็น หรือใส่เสื้อผ้าสบายๆ เพื่อให้สมองค่อยๆ เรียนรู้ว่า เงินไม่ใช่ภัยคุกคาม แต่คือสิ่งที่เราจัดการได้โดยไม่ต้องเครียด สอง Avoidant Money Attachment ลักษณะการพูดของคนกลุ่มนี้ ไม่อยากเช็คบัญชีเลย เกลียดเวลาต้องเปิดจดหมายจากธนาคาร ถ้าคุณปล่อยบิลกองไว้โดยไม่เปิด ไม่กล้าวางแผนงบเพราะเครียด หรือแม้แต่เลี่ยงการหยิบเช็คบนโต๊ะหลังทานอาหารเสร็จ นี่อาจเป็นสัญญาณของการหลีกเลี่ยงการเงินแบบ avoidant คาร่าบอกว่าสำหรับคนที่หลีกเลี่ยงเรื่องเงิน เขาจะคิดว่า ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร เหมือนนกกระจอกเทศที่ซุกหัวในกองทราย แต่นิสัยนี้อาจพาคุณไปเจอกับดอกเบี้ยค่าปรับ หนี้สะสม หรือพลาดโอกาสสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวได้ คาร่าแนะนำแนวทางแก้ไขไว้ว่า ให้คนนั้นค่อยๆ สัมผัสกับเรื่องเงินอย่างสม่ำเสมอในแบบที่ดีต่อใจ เธอแนะนำว่าให้ลองตั้งเวลาสัก ห้า นาที แล้วนั่งลงล็อกอินเข้าแอปธนาคาร เพื่อดูสัดส่วนจากตรงนี้ตรงนั้น แม้ว่าคุณจะทำแค่ดูยอดเงินในบัญชีเฉยๆ ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว อีกหนึ่งเครื่องมือที่น่าสนใจคือ body doubling หรือการจัดการเรื่องเงินข้างๆ คนที่คุณไว้ใจ เช่น นั่งทบทวนรายรับรายจ่าย หรือเปิดแอปบัญชีพร้อมกันกับเพื่อนหรือแฟน เพราะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ทางการเงินแบบหลีกเลี่ยงแบบนี้ การมีคนอยู่ด้วย จะช่วยลดแรงต้านทางอารมณ์และเพิ่มความรับผิดชอบให้ตนเองได้กลับมาโฟกัสได้มากขึ้น เธอย้ำอีกครั้งว่า เป้าหมายเหล่านี้ไม่ใช่การเป็นคน perfect ในชั่วข้ามคืน แต่มันคือการค่อยๆ ฝึกระบบประสาทให้ทนต่อกิจกรรมทางการเงินอย่างใจเย็น เพื่อที่ว่าหนี้ ความล่าช้าในการจ่ายบิล หรือความอยากหนีงบการเงินของตัวเอง จะไม่พาเราหลุดโคจรไปไกล สาม Secure Money Attachment ลักษณะการพูดของคนกลุ่มนี้ เงินเข้ามา เดี๋ยวเงินก็ออกไป เดี๋ยวก็โอเค ฉันเชื่อว่าตัวเองจะรับมือได้ ถ้าคุณสามารถเช็คบัญชีโดยไม่เครียด ออมเงินแบบไม่ยึดติด และคุยเรื่องเงินได้อย่างเปิดเผย คุณอาจมีความผูกพันแบบมั่นคง นี่คือมุมมองทางการเงินที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ทั้งในตัวเองและระบบที่ใช้ รวมถึงมั่นใจในความสามารถในการปรับตัวเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปด้วย เวลาที่เจอปัญหา เช่น ค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน หรือหุ้นตก คนที่มี Secure Attachment จะตั้งสติ มองภาพรวม ไม่ให้เรื่องเงินมาบั่นทอนทั้งชีวิต สำหรับคนที่มีความมั่นคงทางการเงิน คาร่าบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้ว เพราะการมีความผูกพันกับเงินแบบมั่นคง ไม่ได้แปลว่าคุณต้องมีการเงินที่สมบูรณ์แบบ แต่มันหมายถึงคุณเข้าใจอารมณ์ของตัวเองที่มีต่อเงินได้อย่างชัดเจน และควรที่จะต้องรักษา attachment แบบมั่นคงนี้ไว้ด้วยการแยกคุณค่าในตัวเอง ออกจากมูลค่าของเงินในบัญชี และมองว่าเงินคือเครื่องมือไม่ใช่ตัวตน เพราะฉะนั้นการเข้าใจรูปแบบความผูกพันทางการเงินของตัวเองไม่